มีโอกาสไปกราบอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมา ระหว่างที่พูดคุยกันท่านก็มีโทรศัพท์จากลูกชายโทรมา เราก็สังเกตว่า อุ๊ย อาจารย์พูดเพราะกับลูกชายมากเลยอะเรียกคุณทุกคำ อาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์มีลูกอยู่3คน เรียกคุณหมดเลย
คุณอ่อยคุณก่อยคุณเจี๊ยบ
แล้วลูกก็เรียกกลับมา คุณแม่ครับ คิดถึงคุณแม่นะครับ คุณแม่อยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม เราก็แบบอยากรู้อะเราก็เลยถามเลยค่ะทำไมอาจารย์ต้องพูดกับลูกเพราะขนาดนี้ด้วยคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่า เพราะแม่อาจารย์สอนมา ถ้ามีลูกให้พูดกับลูกว่าเพราะนะ เราเป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าเราไม่ให้เกียรติลูกเรา ใครที่ไหนจะให้เกียรติ เป็นการยกย่องลูกชูลูกให้สูงขึ้น ใครเขาเห็นพ่อแม่เรียกว่าคุณ เขาก็เรียกลูกเราว่าคุณเหมือนกัน ถ้าเราไปเรียกลูกว่าไอ้ว่าอี มันเป็นการกดลูกเราให้ต่ำลง คำพูดดีๆของพ่อแม่ก็เหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ ลูกได้ยินมันก็มีความสุขก็อิ่มเอิบ เตยได้ยินก็ยังมีความสุขเลย ก็เลยเอามาฝากทุกคนนะคะ ลองเอาไปทำดู ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในครอบครัวขึ้นแน่ๆ